สวัสดีค่ะพบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่6กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนะคะในหัวข้อที่ชื่อว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมไปพบกันเลยค่ะ มาดูมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะมาดูตัวอย่างสังเกตและก็พิจารณารูปสามเหลี่ยมมุมแหลมต่อไปนี้นะคะสามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือสามเหลี่ยมที่มีมุม3มุมเป็นมุมแหลมค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะตัดมุมทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ นำมาวางที่ส่วนของเส้นตรงนะคะมาวางที่จุด A ค่ะนำมุมทั้ง3มุมมาวางเรียงกันที่จุด A ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมาดูพร้อมกันเลยค่ะ มาดูมุมแรกก่อนนะคะตัดมุมนี้มาวางนะคะให้นำมุมมาวางที่จุด A ค่ะต่อไปมาดูมุมที่2นะคะเดี๋ยวตัดจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้ว ตัดไปเลยน้องเพนกวินค่ะตัดมาวางที่จุด A นะคะหันมุมเข้าหาจุด A เหลืออีกหนึ่งมุมด้านบนค่ะเดี๋ยวมาตัดนะคะ เอามาวางเลยค่ะ วางไม่ได้ทำไงดีพลิกกลับหน่อยค่ะได้แล้วนะคะสังเกตเห็นอะไรบ้างคะทั้ง3มุมนี้มาเรียงกันกลายเป็นเส้นตรง1เส้นเลยเท่ากับมุมตรงเลยนะคะมุมตรงกี่องศาเอ่ย180 องศาค่ะทั้ง3มุมมาวางเรียงกันได้เส้นตรง1เส้นดูที่เส้นนะคะอย่าไปดูที่ขอบนะคะให้ดูที่เส้น ต่อไปเดี๋ยวเราจะตัดสามเหลี่ยมมุมฉากกันค่ะสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือสามเหลี่ยมที่มีมุม1มุมเป็นมุมฉากนะคะอีก2มุมเป็นมุมแหลมแล้วลองมาตัดและมาวางเรียงอยู่ที่ส่วนของเส้นตรงที่จุด A เหมือนกันนะคะตัดมาก่อนเพนกวินตัดมาเลยค่ะชึบจึ๊บจึ๊บตัดแล้วมาวางเรียงนะคะ ได้แล้วนะคะมุมแรกมุมฉากค่ะต่อไปมุมที่2ตัดจึ๊บจึ๊บจึ๊บมาเลยนะคะมาวางเรียงที่จุด A ค่ะต่อไปอีกมุมหนึ่งนะคะ ตัดมาจะเหมือนกับรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมไหมเอ่ย มาแล้วหมุนหน่อยค่ะปึ๊บปึ๊บหมุนให้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็กลายเป็นเส้นตรงเช่นเดียวกันไม่มีช่องว่างของมุมนะคะเท่ากับ2มุมฉากเห็นไหมคะเท่ากับ2มุมฉากก็คือ1เส้นตรง180องศา นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะตัดมุมทั้ง3มุมมาวางเรียงกันที่จุดเดียวกันก็จะได้เป็นรูปเป็นเส้นตรง1เส้นเป็นมุมตรงเลยนะคะ มาดูต่อมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านเดี๋ยวจะตัดทั้ง3มุมนะคะ แผ่นปิ๊กตัดมาเร็ว มุมแรกจ้าตัดจึ๊บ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 มาแล้วเดินมา มาวางตรงนี้ใช่ไหมคะได้ไหมคะอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามุมยังไม่ได้อยู่ที่จุด A ค่ะเลื่อนมานิดนึงเลื่อนมาแล้วนะคะมาอยู่ที่จุด A แล้วค่ะไปดูต่อตัดมุมมุมนี้ค่ะ ตัดแล้วนะจ๊ะไปเลยไม้วางเรียงใช่ไหมคะนี่ใช่แล้วนะคะมุมมาอยู่ที่จุด A แล้วค่ะเหลือมุมเดียวมุมสุดท้ายด้านนี้นะคะตัดเลยค่ะตัดแล้วมาวางเรียงหน่อยหมุนนิดนึง ได้แล้วเห็นไหมคะกลายเป็นเส้นตรงเหมือนกันนะคะทั้งรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมสามเหลี่ยมมุมฉากและสามเหลี่ยมมุมป้านเมื่อเราตัดมุมทั้ง3มุมมาวางเรียงกันก็จะได้เท่ากับเส้นตรงเลยค่ะ มาสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตัดเห็นไหมคะถ้าเอาตรงมุมนี้มาวางมุมด้านบนมาวางตรงนี้มุมด้านซ้ายมือด้านขวามือมาวางตรงนี้ก็ได้เป็นเส้นตรงเหมือนเราพิสูจน์โดยการตัดแล้วทีนี้พิสูจน์โดยการวัดมุมค่ะ เราจะวัดมุมโดยใช้โปรเจคเตอร์ครึ่งวงกลมนะคะใช้ครึ่งวงกลม มาวัดมุมแรกค่ะมุมนี้กี่องศาคะมุมป้านต้องมากกว่า90องศานะคะนี่คือมุมป้าน ดูนะคะเราจะ อ่านจากศูนย์เดินหน้าไปนะคะอ่านเส้นในจะได้กี่องศาคะ100องศาค่ะมุมนี้สังเกตมุมต่อไปนะคะมุมแหลมเอาไม้โปรเจคเตอร์ครึ่งวงกลมมาวางค่ะอ่านมุมมุมนี้นะคะอ่านมุมไอ้ศูนย์อยู่ในหรืออยู่นอกศูนย์อยู่นอกนะคะสังเกตสีเหลืองนะคะอ่านจากศูนย์ไปตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ45องศาค่ะอีกมุมนึงนะคะมุมด้านล่างนะคะด้านขวามือเอาโปรเจคเตอร์ครึ่งวงกลมมาวางนะคะครึ่งวงกลมมาวางข้อนี้อ่านยังไง เส้นนอกหรือเส้นในคะ อ่านเดินหน้านะอย่าอ่านถอยหลังเริ่มจากแขนด้านใดด้านหนึ่งของมุมที่เริ่มจากศูนย์นะคะดังนั้นอ่านเส้นนอกนะคะสีแดงนะคะจากศูนย์ไป อยู่ที่35องศานะคะสังเกตเห็นว่ามุม100มุม45และมุม35เอามารวมกันทั้ง3มุมได้เท่าไหร่คะ100บวก45บวก35เท่ากับ180องศาซึ่งมีค่าเท่ากับมุมตรงนั่นเองค่ะ สรุปได้ว่าขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะรวมกันได้180 องศา หรือ 2 มุมฉากนั่นเองค่ะ 2 มุมฉากก็คือ 90 กับ 90 1 มุมฉาก 90 2 มุมฉากก็ 90 บวก 90 ได้ 180 องศานะคะ จากการที่เราได้ความรู้เกี่ยวกับ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมทั้ง 3 มุมจะรวมกันได้ 180 องศา ดังนั้นถ้ากำหนดให้มา 2 มุมก็สามารถหา 1 มุมที่เหลือได้เลยค่ะ ไปดูตัวอย่างจากภาพจงหาขนาดของมุมที่เหลือ เมื่อกำหนดมุม A 75 องศา มุม B 40 องศา ไม่ใช่สิ มุม C 40 องศา และมุม B เท่าไหร่ คิดอย่างไรคะ เมื่อขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ 180 องศา วิธีการคิดก็คือมุม B จะเท่ากับ 180 ลบด้วย เอามุม A กับมุม C มาบวกกันนะคะ ลบออกไปจาก 180 ได้เท่าไหร่75 บวก 40 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 115 องศา ลบออกไปจาก 180 องศา ก็จะได้เท่ากับ 65 องศา ดังนั้นมุม B จะเท่ากับ 65 องศา ตรวจสอบกันหน่อยค่ะ ใช่ไม่ใช่ 75 บวก 40 บวก 65 มีค่าเท่ากับ 180 องศา คำตอบของเราถูกต้องแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปจากภาพจะหาขนาดของมุมที่เหลือค่ะ เมื่อกำหนดมุม A 96 องศา มุม B 44 องศา มุม C เท่าไหร่คะ ขนาดของมุมภายในรวมกันได้ 180 นั่นคือมุม A บวกมุม B บวกมุม C ได้ 180 องศา เมื่อมุม A 96 บวกมุม C 44 และไปบวกมุม C นะคะ ดังนั้นมุม C ก็จะเท่ากับ 180 ลบกับมุม A บวกมุม B ค่ะ 96 บวก 40 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 150 องศา 150 เอาออกจาก 180 ก็ได้เท่ากับ 30 องศาค่ะ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ 96 บวก 44 บวก 30 ได้เท่ากับ 180 องศา คำตอบเราถูกต้องเลยค่ะ 30 องศานะคะ มุม C ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตัวอย่างต่อไปกรณีนี้ให้มามุมเดียวแต่สังเกตดีๆสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ มุมฉากกี่องศาลูก 90 องศา ดังนั้นมุมฉากมุม A ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มุม A รู้ละ 90 องศา หามุม B อย่างเดียวค่ะ มุม A 90 ต่อไปแล้ว มุม B เท่าไหร่นะคะ 90 บวก 40 บวกกับมุม B ค่ะ 90 บวก 40 บวกมุม B ได้ 180 องศา มาหามุม B กันนะคะ มุม B จะมีค่าเท่ากับ 180 ลบกับมุมที่ให้มา 2 มุมก็คือ 90 บวก 40 ลบไป 130 180 ลบ 130 เท่ากับ 50 องศาค่ะ ดังนั้น มุม B ก็จะมีขนาด 50 องศานะคะ ตรวจสอบที่ 40 บวก 90 บวก 50 ได้ 180 องศาจ้า ไม่ยากเลย มาดูสามเหลี่ยมต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว และสามเหลี่ยมที่มันพิเศษพิเศษก็ต้องมีวิธีการคิดแบบพิเศษกว่าเพื่อนไปนิดนึงนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว เป็นสามเหลี่ยมที่ด้านสองด้านเท่ากัน มุมสองมุมเท่ากัน เมื่อกำหนดมาให้แค่หนึ่งมุมก็หาอีกสองมุมที่เหลือได้เลยนะคะ มุม C กับมุม B ก็คือมุมที่อยู่ที่ฐาน เนื่องจาก BC เป็นด้านที่ไม่เท่ากับคู่สองด้านที่คู่กันนะคะที่เท่ากัน ดังนั้นการกำหนดฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเรียนมาแล้วนะคะ จะใช้ด้านที่ไม่เท่าเพื่อนเป็นฐาน ดังนั้นมุมที่ฐานเท่ากันก็คือมุม C กับมุม B จะต้องมีค่าเท่ากันนะคะ มาดูวิธีการคิดค่ะ เราก็นำ180 ลบออกจาก 80 นะคะ เนื่องจากว่ามุม A บวกมุม C บวกมุม B นะคะ 80 บวก B บวก C ได้ 180ดังนั้นมุม B บวกมุม C ก็เท่ากับ 180 ลบออกจากมุม A ก็คือลบไป 80 ก็ได้เท่ากับ 100 องศา 100 องศาคือ 2 มุมนะคะ อย่าเอาเป็นคำตอบนะคะ 100 องศา 2 มุมที่เท่ากัน ดังนั้น 1 มุมก็จะมีค่าเท่ากับ 50 องศานะคะนำมาแบ่งครึ่งเลย 100 แบ่งครึ่งได้ 50 ดังนั้นมุม C และก็มุม B จะมีขนาดมุมละ 50 องศานั่นเองค่ะมาตรวจสอบความเข้าใจในการเรียนวันนี้กันค่ะ การหาขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จากภาพจงหาขนาดของมุมที่เหลือค่ะ มี 3 ข้อด้วยกันนะคะ หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน ลองคิดดู ข้อที่ 1 มุมยอยักษ์มีขนาดเท่าไหร่ ข้อ 2 มุมนอหนูมีขนาดเท่าไหร่ มุมออ่างมีขนาดเท่าไหร่ และข้อที่ 3 มุมมอม้ากับมุมสอเสือมีขนาดเท่าไหร่ค่ะ มาเฉลยกันเลยค่ะเอาทีละข้อนะคะ มาดูข้อที่1ค่ะ มุมยอยักษ์มีขนาดเท่าไหร่ นะคะ เมื่อมุมภายในรวมกันได้180องศาดังนั้นเอา52บวก85บวกยอยักษ์ได้180องศา มุมยอยักษ์ก็180ลบกับ52บวก85ก็คือ180ลบ137จะมีค่าเท่ากับ43องศา ดังนั้นคำตอบข้อที่1ก็คือ43องศาค่ะ อย่าลืมตรวจสอบด้วยนะคะว่ารวมกันทั้ง3มุมแล้วได้180ใช่ไม่ใช่นะคะ ข้อ1 43องศานะคะ มาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2ถามมุมนอหนูกับมุมออ่างนะจ๊ะ มาดูเลย ข้อนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐานเท่ากัน มุมที่ฐานอยู่ไหน อยู่ที่ด้านที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นด้านวนนะคะ เป็นฐาน เมื่อมุมหนึ่ง65 องศา ดังนั้นมุมนอหนูก็ต้อง65 องศาด้วยเช่นเดียวกันนะคะคำตอบที่1มาแล้วมุมนอหนู65 องศา ไปดูมุมออ่าง ซึ่งเป็นมุมยอดนะคะ มุมออ่างคิดได้อย่างไรนะคะ ก็เอา180ไปลบออกจาก65บวก65นะคะ จะมีค่าเท่ากับ180ลบไป130ซึ่งมีค่าเท่ากับ50องศาค่ะ ดังนั้นออ่างก็เท่ากับ50องศานะคะ65บวก15บวก50ได้180คำตอบข้อนี้มุมนอหนู65องศา และมุมออ่าง50องศาค่ะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ หาขนาดของมุมฉากนะคะ มุมที่เหลือเป็นมุมฉากกับมุมแหลม เมื่อกำหนดมุม34องศามานะคะ มุมมอม้านี่ชัวร์ๆได้ละ90องศา ต่อไปเลยมาหามุมสอเสือค่ะ คิดง่ายๆ เอา90บวก34แล้วลบออกจาก180นะคะ มีค่าเท่าไหร่คะ90บวก34ได้124ดังนั้น124เอาออกจาก180ก็เหลือ56องศาค่ะ รวมกันทั้ง3มุม180องศา คำตอบข้อนี้ก็คือมุมมอม้าจะมีขนาด90องศา และมุมสอเสือจะมีขนาด56องศาค่ะ